สวัสดีครับ พิชกรฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าเชียงรายนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอัปเดตตั๊กแตนที่อายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วันนะครับ มาดูกันว่าเขาเจริญเติบโตไปมากแค่ไหนนะครับ วันนี้มีอะไรสำคัญที่ต้องทำบ้างนะครับ วันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าตั๊กแตนครบ สิบสองถึงสิบสาม วันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตั๊กแตนในคอกก่อนเนาะ อันนี้คือไซส์ตั๊กแตนที่อยู่ในคอกนะครับ อันนี้ตั๊กแตนไซส์สิบสามวันนะครับ สิบสอง สิบสาม วันประมาณนี้นะครับ สิบสอง สิบสาม วันเนี่ยนะครับ หลังจากนี้ไปเขาจะลอกคราบนะครับ นี่ครับ เขาจะขึ้นมาลอกคราบแบบนี้นะ หลังจากวัยนี้ไปนะครับ คือการลอกคราบครั้งที่สามนะครับ ตั๊กแตนที่ลอกคราบครั้งที่สามเนี่ยครับ เราควรระวังให้มากนะครับ เพราะว่าหลังจากวัยนี้ไปเขาจะเริ่มกินกันนะครับ เพราะว่าตัวเขาเริ่มใหญ่พอที่จะ ไปกัดรังแกตัวอื่นได้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนี่นะครับ ทำ ที่หลบให้เขาเพิ่มนะครับ อย่างตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ เราก็จะวางผ้าสแลนแบบนี้นะครับ วางให้มันมีมิตินะครับ เราจะไม่วางผ้าเรียบไปกับผ้าผ้ามุ้งชั้นในนะครับ แบบนั้นมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ เราจะดึงให้มันมีมิติด้านในนะครับ ให้มันมีมีมีกลวงๆด้านในนะ ให้เขาอยู่ด้านในนะครับ เพื่อหลบในการลอกคราบนะ สังเกตตัวนี้นะครับนี่ ถ้า ตอนนี้มีตั๊กแตนตัวอื่นเข้ามากัดเขานะครับ ตอนนี้เขาช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ ตายแน่นอนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตั๊กแตนในคอกนะครับ อายุประมาณสิบสามวันครับ สมบูรณ์มากครับ รอบนี้ถือว่าอากาศดีนะครับ เราไม่เจอฝนกันเลยนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมาสิบกว่าวันเนี่ย เรายังไม่เจอแบบฝนหนักๆ อากาศมืดๆยังไม่เจอนะครับ ทุกคนสังเกตในคอกผมนะครับ คอกผมมันจะดูโล่งๆนะครับ มีหลายคนถามนะครับ ทำไมเลี้ยงตั๊กแตนทำไมคอกมันโล่งโล่งจังนะครับ สาเหตุเพราะ การเลี้ยงตามที่ผมเลี้ยงเนี่ยนะครับผมจะใช้อันนี้เป็นหลักนะ ที่เป็นไอ้ธัญพืชตัวนี้นะครับเป็นหลักให้เขากินนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องกินตัวนี้นะครับ แล้วอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าเป็นหญ้าแบบนี้นะ เนี่ยแล้วผมก็สับมาให้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เช้า มันจะเหลือเศษหญ้าอยู่แค่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่จะหลงเหลืออยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นแต่ละรอบเนี่ยมันจะเหลือเศษหญ้าที่สะสมอยู่ในคอกน้อยมาก เพราะฉะนั้นการเลี้ยงของผมแบบนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นเนี่ย ทุกท่านก็เลยเห็นคอกผมอะจะอันนี้อยู่ตลอดนะครับ ในคอกของผมอะ คอกผมจะไอ้โล่งๆอยู่ตลอดนะครับตามที่ทุกท่านเห็นนี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าเอ่อไม่เอาหญ้ามาให้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับหญ้าเราต้องให้อยู่นะครับ เราก็ให้แต่เราไม่ได้ให้มากนะครับ ให้เราแบ่งเวลาให้บ่อยๆได้นะครับแต่ไม่ควรให้ทีละเยอะๆเป็นกองสุมกันไว้อย่างนั้นนะไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเขากินไม่ทันมานั่นจะเป็นหญ้าที่สะสมอยู่ในคอกนะครับแล้วเราต้องเสียเวลาเก็บนะครับ เสียเวลาเก็บถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บก็จะเกิดการทับถมนะครับเกิดเป็นแก๊สนะครับ เกิดความชื้นนะครับตั๊กแตนก็ตาย นะครับ หลักๆใหญ่ๆหัวใจสำคัญของการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ หนึ่ง ในคอกต้องโล่งนะครับ บรรยากาศต้องถ่ายเทวิ่งผ่านได้นะครับอากาศต้องผ่าน ผ่านคอกได้สบายๆนะครับแสงแดดต้องส่องถึงตลอดทั้งวันนะครับ ไม่ควรจะไปทำอยู่ที่หลบใต้อาคารหรือว่าที่มืดๆนะครับแบบนั้นเขาโตช้านะครับแล้วก็ สีก็จะไม่สวยนะครับขนาดก็จะ ไม่ได้ตามที่ตลาดต้องการนะครับตัวเขาจะเล็กด้วยนะ นี่นะครับที่ทุกท่านเห็นนะ เขาก็จะไปลอกคราบด้านในด้วยลอกคราบด้านนอกด้วยนะครับแล้วก็ไปลอกคราบตรง ผนังมุ้งของเราด้วยนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ ก็ตั๊กแตนเราแน่นนะครับเราต้องเพิ่ม พื้นที่ให้เขาอยู่นะครับโดยการทำแบบนี้แหละครับ ขึงเป็นผ้าสแลนแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายท่านจะเห็นในหลายคลิปผมนะครับบางทีก็ใช้หญ้าบ้างบางทีก็ใช้ ผ้าสแลนตรงนี้บ้างนะครับ เอ่อผมต้องการอยากจะบอกว่าเออจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับท่านมีอะไรท่านใช้อันนั้นได้นะ ก็เหมือนกับที่ผมทำลงไปในคลิปนะครับมันก็ใช้งานได้เหมือนกันผลลัพธ์ออกมาก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ขนาดของคอกมีผลกับจำนวนตั๊กแตนที่เราจะลงแล้วก็ตั๊กแตนที่เราจะได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นตั๊กแตนคอกเนี่ยนะครับ ไซส์คอกก็อยู่ที่ไซส์มาตรฐานของเหล็กนะครับหกคูณสิบสองเมตรนะ หกคูณสิบสองเมตรตรงนี้นะครับ ผมจับต่อรอบนะครับจะได้ไม่ต่ำกว่าร้อยโลนะครับจะร้อยโลขึ้นนะครับมากน้อยก็นิดหน่อยนะครับสิบ ยี่สิบโลอะไรเงี้ยร้อยสิบ ร้อยยี่สิบโลจะอยู่เลยประมาณนี้ครับ อันนี้คือต่อให้เราใส่ ไข่ให้เยอะ อัดตั๊กแตนเข้ามาในนี้ให้มากกว่านี้นะครับเรทในการทำน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า มันจะแปรผันกับขนาดคอกนะครับ เพราะถ้าแออัดมากนะครับมันจะเกิดการตายแล้วเกิดการกินกันแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ ลงไข่ให้พอดีนะครับกับขนาดของคอกนะครับแล้วก็ให้อาหารอย่าให้ขาดนะครับ ดูแลเขาตามนี้นะครับ ส่วนอาหารที่ให้เนี่ยที่เป็นธัญพืชตัวนี้นะครับ เอ่อมันจะประกอบด้วยข้าวโพดกับไอ้กากถั่วเหลืองเนาะสิ่งที่สำคัญ ที่สุด ในกระบวนการนี้คือกากถั่วเหลืองนะครับ ที่มีโปรตีน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับข้าวโพดนี่มีประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับข้าวโพดบด แต่เราใช้ผสมกันเพราะว่ากากถั่วเหลืองมันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ เราจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงนะครับโดยการผสมกันอย่างละครึ่งนะครับแล้วก็ให้นะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงตั๊กแตนในรูปแบบที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพได้นะครับถ้าเราทำตามนี้นะตามแนวทางที่ผมเลี้ยงตามแนวทางที่ผมทำให้ทุกคนดูนะครับแต่ละรอบทุกคนจะเห็นนะครับว่าตั๊กแตนก็จะได้มาแบบนี้ตลอดนะครับ เขาก็จะเยอะอย่างนี้เต็มคอกอยู่ตลอดนะครับจนถึงวันที่เก็บนะครับ เนี่ยนะครับ ช่วงตั๊กแตนเกิดมาได้สิบสามวัน สิบสอง สิบสามวันนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมก็คือ ที่หลบให้เขานะครับหลังจากนี้ไปการลอกคราบครั้งต่อไปของเขาจะค่อนข้างอันตรายนะครับ เขาจะตัวโตพอที่จะเข้าไปกินตัวอื่นได้นะครับก่อนหน้านี้เขาจะตัวเล็กนะครับเขาจะไม่กล้าไปกินเนาะ ตัวเขาเล็กอยู่นะครับตัวเขาเท่าๆกันแต่หลังจากนี้ไปนะครับ ตัวที่ลอกคราบจะโดนกินได้ง่ายๆนะครับถ้าลอกคราบในที่โล่งๆนะ เปอร์เซ็นต์รอดเขาจะน้อยนะครับแต่ถ้าเขามาอยู่หลบอย่างนี้ก็เราก็เพิ่มโอกาสนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์รอดให้เขานะครับแล้วก็สามารถเหลือตั๊กแตนในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการจำหน่ายได้นะครับ ก็ตามนี้ครับเทคนิคและวิธีการนะครับถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับตั๊กแตนนะครับกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เราจะลงคลิปเป็นประจำมีเทคนิคอะไรดีๆเดี๋ยวก็จะนำมาฝากกันในช่องนะครับ ก็วันนี้ต้องไปแล้วครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปถัดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ